บริหารงานโดย นายอุดม โพธินำแสง ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนวัดแสงสรรค์ นายสมชาติมุกดอกไม้ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแสงสรรค์ และนางสาวสุภศรีชุมแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแสงสรรค์ โรงเรียนวัดแสงสรรค์มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา การทำความสะอาด ทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวสัมผัสร่วมอย่างสม่ำเสมอ จัดให้มีสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกห้องเรียน และให้คุณครูทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวสัมผัสร่วม เช่น ที่จับประตู ราวบันได เป็นต้น การจัดการเรียนการสอน การดำเนินงานของโรงเรียน ปฏิบัติดังนี้ 1. ผู้บริหารประชุมคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน เพื่อมอบนโยบายและร่วมกันวางแผนการเรียนการสอน 2. คณะครูแต่ละระดับชั้น ประชุมเพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอน 3. คุณครูออกแบบใบงานและแบบฝึกหัดสำหรับให้นักเรียนเรียนรู้ On Air และ On Hand 4. คุณครูดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่าน DLTV ผ่านคลิปวิดีโอ คุณครูติดตามการเรียนและให้คำแนะนำผ่านทางไลน์
Audio Jungle.
6. คุณครูรายงานผลการจัดการเรียนการสอนให้ผู้บริหารรับทราบ และทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานของโรงเรียนวัดแสงสรรค์ตามมาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา ขอขอบคุณค่ะ